ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณปิงภรกิจนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อไหร่จะลงสุดสักทีคะเซ็ตบ้านเราจะขึ้นได้หรือยังนะคะ แล้วก็TFEX จะหาจังหวะเข้า long ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วว่าในระหว่างวันน่า short TFEX ไว้ก่อนนะครับ
อื
เพราะว่า
ม
basis ไม่ดีเลย
ค่ะ
นะครับ basis ตอนนี้เนี่ย จะดูก่อนนะฮะ basis ตอนนี้โอ้โหลบประมาณ-7 -6 เนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียง theory เพราะนั้นเนี่ยการเปิด short ดูได้เปรียบนะครับในสถานการณ์ที่ ตลาดเนี่ยมันขึ้นลงมานะครับแต่ว่าช่วงท้ายวันผมอยากจะเปลี่ยนจาก short เป็น long นะเพื่อ bet กับคืนวันพรุ่งนี้การรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ นะครับก็เชื่อว่ารายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแล้วมันจะต่ำกว่าตลาดคาด นะครับก็ได้ทำให้
ค่ะ
ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้ในคืนวันพรุ่งนี้แล้วก็จะดีต่อเราในวันพฤหัส แต่นั้นแปลว่าขึ้นวันนี้อาจจะเปิด long call นะฮะพวก SPX NDX DJI เนี่ย bet กับการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
ช่วงหุ้นเด่น DW แรง
ผมเชื่อว่าการคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อที่ 8.8% มันสูงมากเกินไปครับ
สนับสนุนโดย
ค่ะ
น่าจะออกมาต่ำกว่า 8.4 นะครับ
ค่ะ ก็คือว่าโดยรวมแล้วระหว่างวันในบ้านเราประเทศไทยเนี่ยคือสามารถเล่น short ได้แต่ว่าพอประมาณสิ้นวันให้เปิด long ตัว Set 50 นะคะ รวมไปถึงตัวดัชนี S&P 500 Index เนี่ยก็ bet ในฝั่งของการ long เพราะตัวเลขเงินเฟ้อน่าจะมีการประกาศแล้วออกมาดีกว่าที่คาดอาจทำให้ตลาดเด้งได้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเรียกว่ามองขึ้นทั้งสองตลาดนะคะ ทั้ง Set 50 แล้วก็ S&P 500 Index นะคะ
No คือ SET 50 อ่ะคือผมมองว่าระหว่างวันอ่ะมันคงลงไปเรื่อยๆครับซึมๆลงแต่ว่าช่วงท้ายวันอ่ะอยากให้เปลี่ยนเป็นหน้า
อืม
long ไง
อืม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 
ประมาณนั้นเองเพราะว่าลุ้นกับการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกา
ค่ะ
นะครับ
น่าจะดีนี่หมายความว่ามองว่าจุด peak ผ่านไปแล้วเหรอคะ
เงินเฟ้อน่าจะผ่านจุด peak ไปแล้วครับเดาว่านะครับเพราะว่า อย่างแรกเนี่ยเราได้เห็นว่า commodity price agriculture price ในเดือน มิถุนายนเนี่ยเอาขอไปในเดือนกรกฎาคมในเดือนมิถุนายนเนี่ย มันดำดิ่งลงมามากเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้ว ภาพของการคาดการณ์เงินเฟ้อรอบนี้มันพีคที่ 8.8 เนี่ยแปลว่าตลาดกลัวถึงขีดสุดแล้วไงแล้วพอตัวเลขจริงออกมาแล้วมันไม่ถ้ามันไม่สูงไปจากที่ตลาดคิดซึ่งมันก็ไม่ควรสูงกว่าที่ตลาดคิดนะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ตลาดคลายความกังวลเงินเฟ้อทันทีแล้วทุกคนก็จะมองออกว่าเงินเฟ้อพีคแล้ว นะครับ
ค่ะ อันนี้คือฝั่งของต่างประเทศนะคะ แต่ว่าบ้านเรานี่ peak ไม่
ครับ
peak นี่ ไม่แน่ใจใช่ไหมคะ
เงินเฟ้อพีคบ้านเราผมเดาว่าต้องเป็นเดือนหน้าครับ
อ่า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 
จะเริ่มเห็นอาการเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันเรื่องของกนง.เดือนหน้ามันถึงจะเริ่มเบาลงแต่ว่ากนง.คงขึ้นดอกเบี้ยไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
0.5%
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะนะคะ ขอบคุณคุณปิงมากๆนะคะ ที่อัปเดตตลาดให้เราในเช้าวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ มองว่าการประกาศเงินเฟ้อของทางฝากฝั่งของสหรัฐนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะ ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ เพราะมองว่าจุดพีคคือจุดสูงสุดเนี่ยน่าจะผ่านพ้นไปแล้วในช่วงที่ผ่านมานะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเก็งกำไรในฝั่งของขา long นะคะ ตลาดต่างประเทศ S&P 500 Index นะคะ รวมไปถึงฝั่งของดัชนีดาวโจนส์ได้ด้วยนะคะ อย่างตัวของ S&P 500 Index เนี่ย ถ้าท่านต้องการเก็งกำไรขาขึ้นนะคะ ในตลาดบ้านเราจะมี DW ของค่าย 28 Macquarie นะคะ มองขึ้นค่ะ SPX 28C2209E ค่า Gearing 13.6 Sensitivity 0.23 นะคะ ก็เล่นขึ้นนะคะในช่วงวันพรุ่งนี้นะคะ ก็วันนี้ก็สามารถที่จะเปิดสถานะได้นะคะ ก็เป็นมุมมองล่าสุดจากฟากฝั่งของตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ใครเทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะ ใครไม่เคยเทรดเลยค่ะ สแกน QR Code นะคะตรงบริเวณข้างจอนี้นะคะ หรือเข้าไปเพิ่มเพื่อนทาง LINE Search เครื่องหมายแอดข้างหน้าไทย DW นะคะ แล้วก็ติดตามรับบทวิเคราะห์มุมมอง และกิจกรรมดีๆ ฟรีสัมมนาได้ทาง LINE นะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทาง คือทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com